Get ready for work, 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 work. To me, I be work, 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 work. To me, do me work, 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 work. To me, I be work. To me, I be work. Work, work, work. To me, I be work. To me, I be work, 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 work.
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับเฮียปอมนัสครับเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วฮะวันนี้สวัสดีฮะ วันเสาร์ที่ 28 ตุลาคมนะครับ วันนี้ บอลเยอะเลยเดียวฮะพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับช่วงหัวค่ำก็จะเป็นได้เชลซีครับเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับผม ส่วนคืนอื่นเร็วสุดก็ลาลิก้า สเปนนะฮะเวลาทุ่มหนึ่งครับ แล้วก็ตามด้วยบุนเดสลีกาเยอรมันนะแล้วก็กันช่วงซีเรียอาอิตาลีฮะ ฝรั่งเศสเนาะส่วนคู่ที่น่าสนใจวันนี้ฮะ เราจะพาไปชมเกมฮะพรีเมียร์ชิพอังกฤษครับ ในเวลา3 ทุ่มนะครับทางด้านของควีนพาร์คเรนเจอร์ฮะจะเปิดบ้านฮะ ต้อนรับทีมอันดับหนึ่งอย่างเลสเตอร์ครับโอ้โหคู่นี้เป็นไงกันบ้างครับควีนพาร์คฮะ เจ้าบ้านอยู่อันดับที่ 23 ครับ ส่วนเลสเตอร์ครับอยู่อันดับหนึ่งครับก่อนแข่งครับราคาเลสเตอร์ไปต่อ 1 ลูก ราคาก็ขยับไปเป็นลูกควบครับ ตอนนี้ไหลขึ้นไปเป็นลูกครึ่งแล้ว โอ้โห น่าสนใจทีเดียวนะสำหรับทางด้านของเลสเตอร์ฮะ เจอทีมของควีนพาร์คนะฮะ เราไปดูสถิติกันก่อนนะครับ คู่นี้เป็นไงครับ 5 นัดหลังสุดครับที่เคยจะเจอกันมานะฮะ ก็ เจอกันครั้งล่าสุดฮะอุ่นเครื่องเสมอไป 3-3 ฮะเลสเตอร์เล่นในบ้านฮะอัดควีนพาร์คไปถึง 5-1 ครับควีนพาร์คฮะเล่นในบ้านครับก็เฉือนชนะเลสเตอร์ไป 3-2 ครับ แล้วก็ เลสเตอร์ฮะชนะทางด้านควีนพาร์คที่โดนใบแดงไปวันนั้น 1-0 นะครับ ฟอร์มโดยรวม5นัดหลังสุดที่เจอกันถือว่าควีนพาร์คยังทำผลงาน ได้ไม่ดีพอนะครับ ก็เป็นทางเลสเตอร์เนาะ ที่กุมฟอร์มได้เปรียบกว่ายามเจอกันนะฮะ ฟอร์มตอนนี้เป็นไงครับควีนพาร์คล่าสุดครับโดน เรดบอมอัดในบ้านมา 2-0 ครับ แล้วก็แพ้ทางด้านของ ฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์ 2-1 ครับ แล้วก็ แพ้แบล็กเบิร์นฮะขาดนะครับ 4-0 ต่อด้วยรีด 1-0 แล้วก็โคเวนที่ครับ 4-3-1 ครับ เกมวันนั้นโอ้โหถือว่าย่ำแย่ทีเดียวเลยครับ 5 นัดหลังสุดครับของควีนพาร์คไม่ชนะใครเลยครับ แล้วเสียประตู แทบทุกนัดเลยครับโอ้โห ถือว่าย่ำแย่ทีเดียวครับสำหรับควีนพาร์คเรนเจอร์นะฮะอย่างผู้มาเยือนครับ เลสเตอร์ครับฟอร์มล่าสุดพวกเขาเฉือนชนะซันเดอร์แลนด์ไป 1-0 บุกไปชนะสวอนซีครับ 3-1 เกมวันนั้นโดนนำก่อนด้วย 1-0 นะฮะแล้วก็เล่นในบ้านครับชนะสโต๊ก 2-0 ครับ ชนะทางด้านเปรตัน 3-0 แล้วก็ชนะทางด้าน แบล็กเบิร์นฮะ 4-1 ครับโดยรวม 5 นัดหลังสุดครับพวกเขายังไม่แพ้ใครเลสเตอร์นะครับ ยิงคู่แข่งยับเลยทีเดียวนะครับสำหรับเลสเตอร์นะครับ ส่วนตารางคะแนนนะฮะอันดับครับ อย่าง เจ้าบ้านครับควีนปาร์คอยู่อันดับที่ 23 ครับ แข่ง 13 ชนะไป 2 เสมอ 2 แพ้ไปถึง 9 เกมครับ โอ้โห เกมลุกฝืดครับ ยิงไปได้ 9 ประตูครับ เสียไปแล้ว 24 ครับ มี 8 แต้มครับ หลังรองบวยอยู่นะครับ โอ้โห ส่วนเรสเตอร์ฮะผู้มาเยือนแข่งไป 13 นัดครับ ชนะ 12 ยังไม่เคยเสมอแพ้ 1 ครับ ยิงได้ 27 กับเสียเพียง 7 มี 36 แต้มครับนำริ้วเลยฮะ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าวันนี้พวกเขาจะทำแต้มหนีห่างทีมอันดับ 2 อย่างอิปสวิชไปได้หรือเปล่านะครับ เลสเตอร์ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ คือกองหน้าครับ แผงหน้านี่คือ ยิงประตูได้ถล่มทลายครับ เกมรับก็ถือว่ายืนกันดีครับ เสียเพียง 7 ฤดูกาลเสียเพียง 7 แต้มเท่านั้นนะครับ จากการลงแข่ง 13 นัด ถือว่าโอเคเลยฮะคู่นี้ฮะ คู่นี้เฮียปอครับฟันธงฮะอยู่เลสเตอร์ฮะเจอชัยแน่นอนครับ ทีมคนไทยด้วยกันครับ คู่นี้ไม่ทำให้ผิดหวังครับ ใส่เลสเตอร์ครับ อย่าลืมนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ ผมก็เป็นทางด้าน YouTube Channel ฮะปอมนัทถนัดแทงครับ ฝากติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe กันด้วยนะครับ โอ้โห ติดขัดนิดนึงนะครับ <laughs> อย่าลืมนะครับเป็นแรงใจให้กันเสมอมานะครับ ส่วนใครที่ติดตามก็ขอบคุณมากนะครับผม อย่าลืมนะครับในเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับผม วันนี้เฮียปอก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ